สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่บริเวณจุดรวมพลนะครับ นั่นก็คือ หน้าทวีกิจไตจงครับ ตำบลไตจงอำเภอเมืองละหารทรายจังหวัด บุรีรัมย์ นี่ก็เป็นรูปขบวนอยู่ในช่วงของการรวมตัวครับ ของพารวยผมมาจอดนำหน้าเลยวันนี้เอาปูนมา5 ถุง เราจะไปช่วยบ้านไฟไหม้นะครับ ที่บ้าน ผัดไทยรวมพล ตำบลหนองแวง อำเภอละหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้จะนำขบวนพี่เอี๋ยวลั่นทุ่งคันนี้สวัสดีครับ เอ็กดัมซิ่ง จัดปูนมา
พญาวานอนนี่หายแห้ง
ฮะ
สงสัยว่าได้ซ้ำเศร้าหายแห้งพญาวานอน
ผู้ใดให้ ไผ เสี่ยหมูสวัสดีครับ ผู้ใดเสียบอย
พญาวานอนไหม มาจากเขาหนอ
อ้าวแซมวิ่ง ตายแล้ว
หนังพ่อ
ควันดำอีกแล้วครับ ควันดำมาอีกแล้ว
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
แซมวิ่งมานานยัง
รู้สึกว่าเราไม่เจอกันนานรู้สึกว่าเหมือนจะมีพุงขึ้นหรือเปล่า
จะอ้วนขึ้นบ่ มานานแล้วบ่
เดือนแล้วคะ
2 เดือน 8
เฮ้ยรถคันนี้เขามีเจมาด้วยนะเดี๋ยวดูก่อน
เราเด็กเรา
โอ้เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนี่
ใครไปลักพาตัวมาเสียบอยบ่
ฮะ ยังวะตื่นมาก็อยู่บนรถเลย
ไปรับ ที่บ้านเลยสิ
จ้า
มาตอนเช้า
ใช่ใช่
เสียบอยไปนอนนู่น แม่นบ่
อ๋อ
อ๋อไปย่ามเช้า <laughs> อันนี้ใครเอ่ย ใครเอ่ยคนสวยชื่ออะไร
สาว ชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับชื่อน้องอะไร
น้องอะไร
ฮะ
น้องออมสิน
น้องออมสินโอ้โตขึ้นจะมีตังค์เยอะนะนี่ชื่อนี้
จ้า
<laughs> กินข้าวแล้วบ่เจ๊
ยังเลย
หิวบ่ หิวไหม ขบวนมากันเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้เขาแซวอะไรกันอยู่
รวมรอรวม
พ่อใครว่า
นี่เขาดูอะไรกันเนี่ย
พล สายบุญบ้านไฟไหม้กันค่ะ
เขาบอกว่าเสียบอยน่ะไปลักพาตัวเขามา
บ๊ายบายค่ะ
ไม่ได้ลักพาตัวเข้ามาเต็มใจ
ว่าเขาบอกว่าห
เขามาสาเลี้ยงลูกวันหนึ่ง
นูยังไม่ตื่นเลยพี่เขามาอุ้มหนูขึ้นรถ <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อน น้องมะนาว มะนาวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาอะไรมา ฮะ ไม่ได้เอาอะไรมา เขาจะมีอะไรนะเคลียร์ลิงก์บอก อ๋อใช่ใช่ต้องมีรถเปล่าไปด้วย ไปเคลียร์ลิงก์ก่อนนะครับ เตรียมตัวเคลียร์เศษ อิฐหินปูนทรายที่โอ้โห นี่ครับ สุดหล่อ อีสานใต้น้ำแต่ง สุดแจ่มเลยคันนี้ คันนี้ต้องบอกเลยครับว่า แจ่มแจ๋ว เห็นไหมครับ จากโอ อีสานใต้น้ำแต่งครับออ่านจัดให้ครับเสียอัน ทรายสวยๆ สวยงามมาก โอ้ ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาเจอเธอครับ สาวแคทดัมซิ่งเขาบอกเอาพ่วงมานี่มาแล้ว ฮีโน่วิกเตอร์500ใครเอ่ยพี่เอ๋วเจ๊จ๋าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครเอ่ยอยู่นั่น สาวสวยที่ไหนนั่น
เบลอ อยากได้สติ๊กเกอร์ตามไม่มีสติ๊กเกอร์เลย
โอ้ไลฟ์สดอยู่บ่เนี่ย
ไลฟ์สดอยู่นะ ปะเสียตินมาแล้วยัง
ฮะ
รอเสียตินคนเดียวนะนี่
อ๋อรอเสียตินเขาขึ้นอิฐอยู่ผมดูไลฟ์สดอยู่ เอาพ่วงมานะครับ
มาแล้ว
สาวแคท มาเป็นพ่วงเลยสุดยอด สาวสวยซุปเปอร์สตาร์ดาวดวงใหม่ ของวงการรถบรรทุกไทยอีกหนึ่งท่านครับ นี่ล่ำไรทีมงานล่ำไร น้องข้าวฟ่าง คันสุดท้ายครับ นี่ก็จะเป็นรูปขบวน อยู่ในช่วงของการรวมพล
ดี
ฮะ
หอมแก้มพี่วุ้นชอบนะ
หอมอะไรมันติด
บ่ติดบ่ติด
มันติดเหลือง
บ่ติดบ่ติด บ่ติดอีหลีได้หอมหอมโชว์กันหอมโชว์กันเหมาะ
มันหอมโชว์อยู่นี่บ่ได้
ได้หลังรถหลังรถ
มัน
ขางรถขางรถมานี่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  มานี่มานี่ ต้องมาหมอบความรักกันเนี่ยมาหมอบความรักกัน
มันต้องไปหน้ารถเห็นไหมหลังรถได้ไหนเดี๋ยวเขาก็ขี่รถเหยียบ
บ่มองนี้ละมองนี้ละ มองนี้ละ
เขาขี่รถเหยียบตัว
โอ้ยบ่เหยียบดอกซุ่มเจ้านี่
ใส่น้องแคท
เทียนหนึ่งเทียนหนึ่งมีละบ่มีเห็นดอก
ฮะ
ใส่น้องแคท
น้องแคทอยู่บนรถ
เครื่องรถ พี่วุ้น
เขาไปชะเง้อมองแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวไป บอกความรักให้เทียนหนึ่งไป้
ทำอะไรอุ ย
เดี๋ยวเอาเทียนหนึ่งเอาเทียนหนึ่งเอา
เฮ็ดยังให้
ช่องอะไรนี่ช่องอะไรนี่
หอมหอม love scene
ช่องเลิฟ
เอาหอมหอม
เอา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 เร็ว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 
อ๋อ
ตกใจ
เออ
อุตส่าห์เอาครีมให้แล้วนะนี่
โอ้ ย
อ๋อให้มันสมกับสโลแกนช่องใช่ไหม
โอ้ จับมือจับมือ โอ้ เอ๊นี่แหละช่อง18บวกครับไปแล้วครับพร้อมแก้วแล้วก็เปิดอาลาดแล้วครับ
หนีแล้วเนาะ โอ้ดิ
ฮะ
พาเขาเดินมาเนี่ย
ฮะ
ให้เดินมาหอมแก้มเหรอโอ้คุ้มค่าเลยจับมืออีกรอบนึงคุ้มค่าคุ้มค่า
แมน ถึงก็เออ ถึงใจถึงใจวะ
ถึงใจถึงใจ
ถึงใจหลายถึงใจหลาย
จัดเต็มครับวันนี้ โอ้โห หล่อมาก หล่อเกินห้ามใจ ตอนนี้รอทีม เสียตินนะครับเสียตินเสีย ท็อปแท็บแล้วก็อีกหลายๆท่าน ไปใส่อิฐอยู่ตอนนี้ รู้สึกว่าวันนี้เสียบอยจะมีความสุขที่สุด
ไม่ได้รับไม่ได้นอนเลย
ถือว่างานนี้ก็เอามาเปิดตัวแล้วใช่ไหม
นี่แหละตัวเป็นตัวเป็นตน
ฮะ
ดูตัดผมยังไงดูวะ
ไปถามลูกชายเขาดูยังมีแม่กี่คน
จริงนะเอ้าเด็กผู้ชายนั่นลูกเสียบอยบอก
เมีย
โอ้ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
เนี่ยลูกคนนี้เมียคนไหน ลูกคนเนี้ยเมียคนไหนอยากตายไหมเอง
เฮ้ย
เคยตายเปล่า
โอ้
เอ้ยสัตว์มึง ฮะมึงว่า
เคยตายโอ้
เอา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 
โอ้ ไม่เอาแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
โอ้
เพลงชาติกลับหลัง
เอาเอา
เพลงชาติกลับหลัง
มืออยู่นี่ครับมืออยู่นี่
มันไม่ได้เลย
ผิวปากผิวปาก
สีปากเอา
โอ้โดนไข่พอดีเลยนะ
ตายแล้วลูกเจ้า
นี่มาบีบไข่กันอยู่หน้าน้องมะนาวนี่ไปยะรางไม่อยู่แล้วเนี่ย มาบีบไข่กันอยู่หน้าน้องมะนาวเนี่ย
อย่าให้หัวรถสั้นนะ
นี่ไผอยู่ทั้งรถเนี่ย
นี่ก็โอ้เมียสองสามคน
ตีจะออกไปลัดตามโค้งตามอะไรด้วยไหม
ไป แล้วมัน ไปเส้นทางไหนลองพูดเส้นทางให้เข้าใจก่อน
ไปทางนี้ตรงอย่างเดียวเลย
ตามถนนนี่เลยบอก
เนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ยข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นลาดยางพอไปถึงสามแยกไปปุ๊บมันจะเลี้ยวขวา
ระยะทางกี่กิโล
ประมาณ23 กิโล
23 โล23 โลผมจะไปอยู่3ช่วง ใช่ไหม
ไม่โคยังไม่มาเลย
ไอแซมรู้จักทางไหม
ไม่ ไปไหนไม่รู้ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปไหนเลย
7 กิโลก็จะเจอผมอยู่1จุด
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
เนี่ยระยะทาง20 กิโลเนี่ย
เดี๋ยวนะ
จากเขาจะนี่เข้าไปนะ20 กิโล
พี่เขาบอกว่าเข้าไป20 กิโล
เขา จากเนี่ยไปพุ่น
พี่เขาบอก
ไปบ้านไฟใหม่อ่ะ
แม่นแล้วแม่น
ผมยังไม่เคยไปนะครับ
เอาเอา เอา ดึงกุญแจออกเลยครับเสี่ยบอย
เยี่ยมเลยครับ เฮ้ยรถเด้อรถเด้อ
มันดีแล้วตามรถเขาจะเป็นใหม่ได้น่ะนะ เปิดโต๊ะเมื่อแรกอ่ะ
ระวังเจอโอนนะ
ไอ้นี่รถจะโอนอย่างเดียวเลยเราอยากโอนถ่ายอย่างเดียวเลย
น้องสาวเขาคือว่าชวนน้องสาวเขามานำ
น้องสาวไปเรียนครับ โรโอกาสหน้า
เฮ้ยก็บอกล่าโรงเรียนล่าอย่างไรดอก
ไม่ได้เขาติดสอบ
เดี๋ยวโอ้ติดสอบเลยลาไม่ได้
ลาไม่ได้
ไปรับนะ
บรรยากาศช่วงนี้ครับผมทิ้งท้ายไปเพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ นะครับผม เดี๋ยวรอให้ ทีมงาน ชุดใหญ่มาก่อนนะครับ นำทีมโดยเสียติน ช่วงนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ